สวัสดีครับเพื่อนทุกคนผมคนบ้านบ้านขอรายงานตัวนะครับวันนี้ก็วันที่ 20 มกราคม พศ 2519 นะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.นะครับจะมีการทดสอบระบบ call Broadcast นะครับแจ้งเตือนไปยังมือถือทุกคนนะครับเวลา 14:00 น.ของวันที่ 20 มกราคม 69 ก็คือวันนี้นะครับการแจ้งเตือนลักษณะแบบนี้นะครับเรียกว่า call Broadcast นะครับเป็นระบบแจ้งเตือนจากภาครัฐนะครับส่งตรงเข้ามือถือประชาชนทุกคนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ย้ำสำคัญนะครับอย่าตกใจนะครับถ้ามือถือของท่าน ดังเตือนเองนะครับไม่ได้สมัครไม่ได้กดรับไม่ใช่ไวรัสนะครับและไม่ใช่สแปมด้วยนะครับนี่คือการแจ้งเตือนแบบเป็นทางการนะครับระบบนี้ใช้เตือนในกรณีสำคัญนะครับเช่นภัยพิบัติ เหตุฉุกเฉินหรือการอพยพประชาชนข้อความจะถูกส่งไปยังมือถือทุกเครื่องที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับพร้อมกันทันทีนะครับในเวลา 14:00 น.ของวันที่ 20 มกราคม 69 นะครับก็คือวันนี้นะครับ ในบางช่วงเวลานะครับภาครัฐจะมีการทดสอบระบบแจ้งเตือนเพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อเกิดเหตุจริงๆนะครับประชาชนจะได้รับข้อมูลทันเวลาข้อความที่ขึ้นนะครับจะระบุชัดเจนว่านะครับเป็นการทดสอบไม่ใช่เหตุการณ์จริงนะครับเหมือนในรูปภาพนี้นะครับดังนั้นนะครับถ้าเห็นแจ้งเตือนลักษณะแบบนี้นะครับขอให้ตั้งสติอ่านข้อความให้ครบถ้วนนะครับและอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับเพราะนี่คือระบบที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องให้ประชาชนรับทราบอย่างทันท่วงทีนะครับแชร์คลิปนี้ไว้เลยนะครับบอกต่อคนในครอบครัวนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันและไม่ตกใจโดยไม่จำเป็นนะครับสวัสดีครับ